ยิ่งใหญ่อลังการกับงานดนตรีคุณภาพวงดนตรีปิ่นแก้วมิวสิกโดยผู้ใหญ่ต้องท่าฉนวนนุกูลปิ่นแก้วนำทีมงานโดยชำนาญปิ่นแก้ว
แม่บัวกลางบึงพี่อยากจะดึงสักสองดอกแหวกแน่แหวกจอกไปหาแม่ดอกบัวงาม
รับแสดงดนตรีในงานทั่วไปไม่ว่าจะเป็นวงอิเล็กโทนวงเล็กวงใหญ่หรือในแบบรำวงย้อนยุคระบบไฟแสงสีเสียงมีคุณภาพมาตรฐานราคาเป็นกันเองนักร้องสมทบในทีมงานแดนเซอร์สาวสวยเต็มเวทีวงดนตรีปิ่นแก้วมิวสิกสำนักงานตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบแปดทับสาม หมู่ที่หนึ่ง ตำบลท่าฉนวนอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท ติดต่อผู้ใหญ่ต้องท่าฉนวนนุกูลปิ่นแก้วโทร ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม ราคามาตรฐานผลงานประทับใจคุ้มค่าแห่งการรอคอยวงดนตรีปิ่นแก้วมิวสิกจังหวัดชัยนาท